ครับชแวบนี่คือครัวนะจ๊ะ ครัวนะ นี่คือกระทะของเรา นี่คือกับข้าว นี่กับข้าวของเรา จานเปล่า ไข่เจียวและไข่ดาวนะจ๊ะ บ้านๆ ผัดคะน้าน้ำมันหอย แบบไม่ใส่พริก เพราะว่าเที่ยงคืนแล้วหาพริกไม่ได้ อร่อยมาก และนี่ ข้าวสวยของเรา ข้าวสวยตาไดโนเสาร์ เห็นไหม เดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้วนะ เดี๋ยวขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง ขอเสริม ขอไปอาบน้ำแป๊บหนึ่งก่อนกินนะจ๊ะ นะจ๊ะ อาบน้ำเสร็จแล้ว เป็นไง อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนเสื้อ เปลี่ยนกางเกง Hi good morning ชายเขียวคนนี้ชื่อว่า เฮ้ เฮ้ โจ้ เดี๋ยวพื้นเปียกนะ ชู กระดาษ สวัสดีแฟนคลับ เปียกปอนไปหมดเนาะ จะได้รู้ว่าว่าอาบน้ำจริง เดี๋ยวหาว่าโกหกอีก เป็นไง อาบน้ำแล้ว ฉันหล่อแล้วป่ะ คนมันอาบน้ำแล้วหล่อก็อย่างเงี้ยเนาะ อืม มา นี่คือจานเปล่าเนอะ ฉันบอกให้ฉันทำอาหารอร่อยมากก็เลยอยากจะรีวิว จานเปล่า จานเปล่าถ่ายรูป จ้า ต่อไป ไข่เจียว ไข่ดาวถ่ายรูป อย่าอย่าเทนะ ไม่งั้นไม่ได้กินนะ เอาหน้าไปใกล้ เช็ดหน้าหน่อย โอ้ย มีทิชชู่ไหมเนี่ย โอ้ย พริก ทิชชู่เออ ไข่เจียว ไข่ดาว ไข่หมดตู้ ไข่จะหมดตู้เย็นแล้วเนี่ย เพราะมันแต่ทอดไข่อะ ผมทรงอะไรเนี่ย ต่อไป คะน้าน้ำมันหอย คะน้าน้ำมันใส่กระเทียม ถามทำไมไม่ใส่พริก พริกหมด มีใครไม่รู้เอาพริกไปทิ้งหมดเลย พริกหงใหญ่เอาไปทิ้งหมดเลย คะน้าน้ำมันหอย อร่อยมาก เขียวเป็นคนทำเอง มา ตักข้าวเลยระหว่างรอ มา มา ซิทดาวกัน ไม่ไม่ ยืนดีกว่า ยืนดีกว่า ได้ฟิล เออ ประมาณเนี้ย ยืนดีกว่า เพราะว่าโต๊ะฉันเอา เอาไว้ของให้ เดี๋ยวฉันยืนกินก็ได้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวจับจานเอง ตักข้าว ทำไมข้าวมันแปลกๆวะ ไม่เป็นไร กินข้าวกัน กินข้าว ราดคะน้าน้ำมันหอยลงไป คะน้าน้ำมันหอยราดลงไป ราดไข่ดาวลงไป เป็นไง เมนูเจของฉัน มาหลังอาบน้ำสองนาทีแล้วเหรอ ไม่ได้สาระอะไรเลย มา กินเข้าไป อร่อยเหมือนกินที่ร้าน อร่อยมาก เค็มไปหน่อย ตอนนั้นหนักน้ำปลาไปหน่อยเค็มไปแต่อร่อย ไข่ดาวเหี่ยวๆนะ จืด อันนี้เค็มไปหน่อย ถ้าเบาน้ำปลา ตอนนั้นน้ำปลาอะมือมันลั่น ตอนทำไม่กล้า ไม่กล้าถ่ายตอนทำเพราะว่า กลัวไม่อร่อย กลัวกลัวแบบไม่กลัวไม่อร่อย เพราะว่ามีมันต้องมีคนถือกล้องไง วันนี้วันนี้อยากกินอร่อยไว้เดี๋ยววันไหนแบบ วันนี้เดี๋ยวมีงานต่อก็เลยขอกินอร่อยนะวันไหน ไม่มีงานเดี๋ยวค่อยกินไม่อร่อยกัน เออเนี่ย ยีผมนะ skinhead แล้วไหม ไม่เอาเดี๋ยวหัวร้อน ดูพระดิ <laughs> หัวเหม่งกันทุกคนดูดูตำรวจก็ได้ หัวเหม่งกันทุกคนอ่ะ skinhead จนแก่ มา อืม อืม ไปฝากกินหน้านะคะน้าจากโบเบ้อะ อืม ก็เปลี่ยนแล้ว กินน้ำหน่อย ไก่ก็ไม่มี หมดพริกก็ไม่มี ใครขโมยพริกฉันไปวะ เอาไปทั้งถุงเลย เสียดายมาก ขโมยอะไรไม่ขโมย ขโมยพริก มาม่าไม่ขโมย รีวิวมาม่าไหมจะให้กูกินอีกเหรอคะน้ายังไม่หมดเลย เดี๋ยวคะน้าหมดก็อิ่มละ เดี๋ยวนี้กินอิ่มง่าย เดี๋ยวนี้คิดดูดิ กินแค่นี้ ดูดิ เดี๋ยวนี้ไม่รู้เป็นไร กินแค่นี้ไข่ดาวนะ อิ่มละ ฮะ อิ่มง่ายขนาดนี้เลย เดี๋ยวต้องทำงานต่อ เดี๋ยวไปทำบัญชีต่อ เออพูดถึงอกหักแล้วเป็นไงอกหักเหรอ นี่มันผัดคะน้าย้อมใจอกหักเพราะพริกหายด้วยอกหักด้วย เสียหุ้นพันเจ็ดนี่ได้ข่าวเนี่ย อ้าวพูดใน TikTok นี่อ้าวเรื่องราวเป็นยังไงอกหัก เอฟ ซี ทุกคนรอฟังอยู่ ง่ายๆเสียหุ้นพันเจ็ดง่ายการบินไทยไง เขาไปซื้อตอนแบบจะขึ้นมันอยู่บนยอดแล้วไงไปซื้อตรงนั้นอ่ะ พอวันถัดไปที่เกี่ยวซื้อแม่งลงเลย <laughs> เข้าจังหวะผิดไปหน่อย แล้วอกหักเป็นไงก็มีผู้หญิงสองคนที่เล็งๆไว้อ่ะ แล้วเป็นไงมีผัวทั้งคู่เลย <laughs> เอาผัวมาโอดกูทั้งคู่เลยแบบเฮ้ยกูรู้สึกไงอ่ะ วันเสาร์ผู้หญิงที่คุยๆอยู่ก็ ไปนั่งกินข้าวกับผัววันจันทร์ ผู้หญิงไปกินก๋วยเตี๋ยว เอาผัวมาด้วยนั่งโต๊ะตรงกันข้ามกันเลยเห็นผัวมัน ผู้หญิงแม่งทำอย่างเงี้ย เอาผมปิดหน้าแล้วเอามือปิดหน้าเลยแบบ ปิดหน้าเลยผัวแม่งทำหน้าไม่พอใจเลยฉันก็นั่งเนอะ ผัวแม่งทำหน้าแบบเหมือนเสียใจอ่ะแบบเหมือนมันไม่ได้แบบเป็นคนมีเรื่องแต่ เหมือนเสียใจอ่ะที่เมียกูเป็นแบบเนี้ย แล้วก็นั่งนึก เขาไปก็ปล่อยเขาไปเราไม่ว่าอะไรเขาทุกคนมีสิทธิ์เลือก อ้าวโสดนี่อ้าวเริ่มใหม่เปิดโอกาสครับโสดครับ สาวๆคนไหนไม่ต้องไดเรกมานะช่วงนี้ไม่ตอบ ที่เจอกันข้างนอกแล้วฟ้าประทานพรหมลิขิตให้เราเจอกัน เราก็พร้อมจะรักเธอ คณะ นะ ไหนอ่ะ อืม อันนี้ไข่ดาวมากนะ อืม ทิ้งนี้เลยเหรอเออทิ้งนี้เลย อยู่บ้านเลยทำได้อะ ก็ทิ้งไม่ได้สวนทำไมทำไม่ได้ อืม ด้วย ไข่เจียวอยากให้ทุกคนเห็นตอนทอด ใส่แต่น้ำปลากับพริกไทยอย่างเดียวไข่เจียวอยากให้ทุกคนเห็นตอนทอด กินแล้วนะ กินแล้วนะ ใครจะกล้ากินต่อจากมึงอ่ะมึงยัดเข้าไปทั้งอันแล้วแล้วมึงก็ดึงออกมา ใครจะกล้ากินอ่ะ อืม เค็ม เค็ม เค็มปลายๆจืด แต่คะน้าโคตรเค็ม <laughs> ที่จริงถ้าใส่เวลาทำอ่ะใส่ซอสหอยผัดคะน้าผัดผักบุ้งนะ ซอสหอย พริกไทย พริกเผา ซีอิ๊วขาวต้องน้อยมากๆแทบไม่ใส่เลย ประเด็นคือลืมรันใส่น้ำปลาแล้วประเด็นคือมือลั่นนะ มือสั่น อยู่ดีแม่งหกลงไปเลย <laughs> เค็มโรคไต คะน้าโรคไต เปรี้ยว เป็นไงเริ่มหล่อยัง อันนี้ซ้อมทำกับข้าวเหรอใช่ผัดเผื่อแบบ เรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่เผื่อผู้หญิงญี่ปุ่นมาบ้านเขียวผัดกับข้าวผู้หญิงญี่ปุ่น ผู้หญิงเป็นคนถ่ายคลิปตัดต่อเขียวผัดกับข้าวเป็นแฟนกันช่วยเหลือกัน ความรักชื่นมื่น แล้วก็มีเขียวจูเนียร์กับ เขียวจูเนียร์ ผมมีความรักแล้วเนี่ยครับเอ้ยเดี๋ยว ผมโสดนี่อ้าว อ้าวสาวญี่ปุ่นสาวฝรั่งสาวจีนสาวเกาหลี Come on welcome baby oh yeah that's right ฉันโสดฉันทำอะไรก็ได้ฉัน ฉันพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ เพราะว่าฉันโสด ฉันมันหล่อ ฉันมันเท่ฉันมัน perfect ผมไม่ค่อยดีขึ้น เมื่อกี้ทำเหมือนเหมือนเซ็ตผมขึ้นมาไหนลองเซ็ตดิ เหมือนในพวกเจ๊กสมัยก่อนอะที่มันเข้ามาเมืองไทยอะเหมือนในพวกเจ๊กไอ้พวกลูก ลูกลูกที่มันเคยในหนังอะในหนังจีนอะไอ้พวกลูกเจ๊กอะที่แบบใส่เรือสำเภาอะมันไปอยู่ใกล้ๆดิ เรือสำเภาอะแล้วเสร็จผมอะใส่สูทอะในหนังจีนสมัยก่อนอะ แล้วเท่าผมลงอะ เหมือนในพวกพระเอกหนังโป๊ญี่ปุ่นอะ <laughs> แล้วเอาเอาปกติเลยปกติเหรอปกติไว้ไงเอาปกติเลยนะ ไว้เงี้ย เหมือนในพวกลูกลูกของไอ้พวกจีนเทาอ่ะที่มันย้ายสรุปกูก็หนีไม่พ้นไอ้พวกลูกลูกคนจีนอยู่ดีฮะ ที่มันแบบมันมันย้ายมาอยู่เมืองไทยอ่ะซื้อบ้านเมืองไทยแล้วทำธุรกิจผิดกฎหมายอ่ะและไอ้หมดไอ้พวกลูกพวกนั้นที่เด็กเรียนนานาชาติอ่ะ ไอ้เด็กที่แม่งไม่ทำหาเลยมันมันแดกเหล้าอย่างเดียวสรุปแม่งว่ากูจะเป็นพระเอกหนังโป๊หรือลูกคนจีนหรือ ลูกเจ๊กสมัยก่อนกูก็ดูไม่ค่อยดีเลย <laughs> กูก็หนีจากความเป็นเจ๊กไม่ได้ แล้วแสดงว่าใครเป็นลูกเขียวอ่ะ ลูกเขียวต้องโดนเหรอเอาไอ้ลูกเจ๊กนะ <laughs> พ่อมันเป็นเจ๊กลูกมันก็ต้องเป็นเจ๊กเขียวเป็นเจ๊ก เฮียเขียวอ่ะ เอ้า อืม ไข่เจียวอร่อย อืม อร่อยมาก อืมเค็มอืมผมร่วง ผมร่วงผมร่วงอืม ดึงออกดึงต่อ นี่กินแป๊บเดียวผมร่วงแล้วเหรอ กระผมแก่ขนาดนั้นเลยดูขอรับ ไหนๆก็เป็นคลิปคุยยาวละ เคยคิดไหมว่าแบบ จะมีเมียเป็นผู้หญิงอีสานนะ ผู้หญิงอีสานเหรอ รู้ไหมแต่ต้องคอนเทนต์คนอีสานเนี่ยโดนตีทั้งนั้นเลยนะรู้ว่า จริงเหรอ คนอีสานนี่เขาแบบเป็น เป็นแบบบางทีเขาไม่ยอมอ่ะเขาเป็นบางทีบางคนเขาเป็นนักเลงเขา เขาจะไม่ยอมเลยก็แต่ว่าเขาเป็นนักเลงไม่ยอม ไม่ใช่เว้ยนี่เราไม่ได้ว่าแต่ว่า ผู้หญิงอีสานเนาะ คิดหนักคิดหนักจะตอบยังไงดีให้ไม่โดนตีเนี่ย <laughs> ไอคนที่รอกระทืบรอคอมเมนต์ด่าเนี่ย เนี่ยทำไม่ได้ฮะเพราะว่า เขียวไม่ตอบอ้าวเขียวไม่ตอบอ้าวกูก็ทำอะไรไม่ได้เพราะเขียวไม่ตอบอ่ะ ดี อ่ะตอบก็ได้เห็นใจ เอฟ ซี หน่อยตอบก็ได้คำถามเนี่ย ก็น่ารักก็เคยจีบหลายคนเหมือนกัน ให้เล่าประสบการณ์แล้วกันจะได้ดูแบบเป็นอุทาหรณ์ เด็กๆอีสานนะ ลูกคนอีสานนะ ส่วนใหญ่มีแฟนเร็วและเขาจะไปเอาผู้ชายกระเลวกระลาดคนอื่น ทำผัวที่ไม่ใช่เขียว ผู้ชายจนๆขี้เหร่กระเลวกระลาด ยังไงคือมาเจอเขียวอะเขียวก็จีบไปไปมาปั๊บปั๊บปั๊บก็ไปเอาผู้ชายจนๆหน้าตาขี้เหร่กระเลวกระลาดขี้เหล้าขี้ยา ไปเอาไอ้พวกนั้นทำผัวมันเลย ไอ้พวกนั้นเป็นคนชาติไหนก็ไม่รู้ <laughs> ชาติไหนก็ไม่รู้เรื่องของแม่งแต่เป็นอารมณ์ประมาณนี้ จริงเหรอ ไม่เขียวทำไงว่าหาใหม่อะ <laughs> แค่นี้เอง ก็เป็นอุทาหรณ์อะเขาไปเอาคนอื่นแล้วอะ แล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องทำใจนะแต่กลับกันนะถ้าเกิดเขาเลิกเลิกกันแล้วก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องนึง ส่วนใหญ่พวกเนี้ย มันก็เป็นอย่างนั้นแหละเด็กสมัยใหม่เขาไม่ค่อยเอาเขียวเขียวมันแก่แล้วคนละรุ่นคุยกันไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวจะสามสิบนะแล้วแบบเวลาแบบ มีให้ผู้หญิงเนี่ยเขียวเขามีเยอะเออไม่ได้เพราะว่าเขียวต้องแบ่งงานให้ที่บ้านและทำงานบ้านและเขียวต้องทำ YouTube อีกเข้าใจปะ เขียวจะแบ่งเวลาให้ผู้หญิงอุ้ยยาก เหมือนทุกวินาทีมันเป็นงานอ่ะมันเลยรู้สึกว่า เราแบ่งเวลายากไอ้นี่เปลี่ยนเรื่องไม่ให้โดนกระทืบโดยการเอาเรื่องเวลามาอ้างไม่มีเวลา ไอ้นี่เปลี่ยนเรื่องใช่ พรุ่งนี้กูหัวหมอต้องหัวหมอหน่อยคนดูแม่งหมอกูเยอะกูก็หมอหมอกลับนะ จะหมดแล้วป่ะอย่ากินน้ำนะเค็มชิบหาย กินน้ำอ่ะ จะบอกให้ผู้หญิงอีสานน่ารักสวย สวยและสวยมากๆจริง เขาจะมีคนที่สวยและไม่สวยเว้ยจริงเหรอ สวยคือสวยเลยคนอีสานนะผู้หญิงอีสานสวยเลยไม่สวยคือไม่สวยเลยนะเว้ยแต่แต่ที่แก่แล้วอ่ะแก่ แก่แล้วแก่แล้วก็ แก่หมดเลยอะแก่คือป้าแบบแก่ๆอย่าไปเอาป้าเลย <laughs> แก่เห็นเห็นแก่ๆแล้วเครียด เห็นแก่ๆแล้วเครียดโอ้ย ฟังแล้วแบบปวดหัวแบบ อยากไปโดดน้ำตายแบบแทนที่จะมีชีวิตอยู่เลยเห็นป้าทุกวันอยากเห็นเด็กๆน่ารักน่ารักเดินทุกวัน ใช่ปะ ไม่รู้ตอนนั้นกูไปหลงหมอได้ไงอ่ะพอปัจจุบันเนี้ยกูย้อนเวลาไปได้กูจะไม่เอาเนาะ แก่ สามสิบห้า ไม่มีผั จะสามสิบหกแล้ว สามสิบห้าสามสิบหกจะลองคิดดู แล้วหมอเขาไม่ท้องเลยนะหมอเขาไม่ชอบท้อง หมอเขาไม่ท้องนะเขาไม่ยอมเลยนะไม่เอา เขาเป็นผู้หญิงไฮโซเว้ย เขาจะท้องทำไมเขาเป็นผู้หญิงไฮโซมีเงินมีทอง ทำไมฉันต้องท้อง การท้องทำให้ฉันแก่ ฉันต้องหาผัวที่ จ่ายเงินให้ฉันได้ ฉันมีเงินแหละแต่ฉันก็อยากให้ผัวจ่าย แต่ผัวที่จ่ายให้ได้ ต้องเป็นคนรวยและต้องไม่ใช่คนดังด้วยเพราะมันจะดังกลบรัศมีฉันและต้องเป็นผัวที่หน้าตาขี้เหร่ ผู้หญิงไฮโซมันมีความคิดอย่างเงี้ย ก็ดูดิพวกคนดังๆอ่ะเอาพูดตรงๆนะ คนที่สวยๆอ่ะเป็นไฮโซอ่ะดารา ผู้จัดการอะไรพวกเนี้ยได้ผัวขี้เหร่หมดเลย แต่มีตังค์นะมีตังค์นี่เห็นปะจำไว้นะผู้ชายอ่ะมีเงินคุณก็ดูหล่อขึ้นมาทันที เมื่อใดก็ตามที่คุณมีเงิน มีทองผู้หญิงเพื่อนทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงจะเข้ามาแต่เวลาไม่มีเงินเหมือนเขียวมึงเหมือนหมาพูดอะไรก็ไม่มีใครเชื่อมึงหรอกมึงเหมือนหมาที่ข้างถนนไม่มีใครคบมึงหรอกเพราะมึงไม่มีตังค์ จริงหรอ สังคมเป็นอย่างเงี้ยถ้าวันไหนเงินหมด กินเหล้ากับเพื่อนไม่ได้ วันไหนเงินหมด ไปปาร์ตี้กับเพื่อนไม่ได้แกต้องกลับห้องอย่าไปนั่งดู YouTube ก็ไม่มีตังค์อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่มีตังค์จ่ายค่าห้องก็ต้องกลับห้องไปนอนดู YouTube แล้วก็นั่งกินข้าวไข่เจียวที่บ้าน เพราะไม่มีตังค์ อืม อ่ะจริงป่ะ จะไปกู้หนี้ยืมสินมาเพื่อไปกินเหล้าบ้าป่ะจริงไหม ไม่รับผิดชอบ คนเราถ้าไม่รู้จักรับผิดชอบอะ รับผิดชอบอะอะไรนะ รับผิดชอบในหน้าที่ของเราต้องเป็นคนรับผิดชอบเข้าใจปะ ความรับผิดชอบเนี่ยสำคัญมากเลยว่ะสำคัญมากสำหรับโลกผู้ใหญ่ต้องรับผิดชอบ รับผิดชอบในเรื่องที่ดีเข้าใจปะอย่าไปทำให้ใครเดือดร้อน เข้าใจปะคนเราอะ น่ากลัวนะ เราออกไปข้างนอกอะ แกไม่รู้อะไรหรอกแกออกไปข้างนอกดูหน้าไม่ดูใจเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้บางทีอะ เดี๋ยวนี้บางทีอะฉันไปดูข่าวมาเขาบอกมีพวกประกันอะไรไหมยังไงวะ บางทีเขาก็แกล้งป่วยเงี้ย หรือแกล้งเอารถไปชนเพื่อหลอกเอาเงินประกัน เขาจะไปทำประกันเสร็จแกล้งเอารถไปชนบ้างเพื่อหลอกเอาเงินประกันมา บางทีบางคนเนี่ยแกล้งเจ็บตัวอย่างเงี้ยหลอกเรียกหลอกบอกจะขู่ว่าจะโพสต์ลง เฟซบุ๊ก จะออกรายการนี้เพื่อสร้างกระแสแต่กลับกันหลอกทำเป็นพูดให้จะให้เงินเหรอแบบอะไรนะเงินน่ะมันแก้ปัญหาได้เหรอพอให้ตังค์เงินแค่นี้จะพอเหรอไอ้พวกเนี้ย พวกเนี้ยคนไม่ดีเข้าใจปะคนไม่ดีแก้วไปข้างนอกอ่ะ ดูหน้าไม่ดูใจเข้าใจปะ คนไหนดีไม่ดีเราไม่รู้ คน คนไม่คนไหนดีไม่ดีเราไม่รู้หรอกคนไหนดีเราก็เก็บไว้ คนไหนไม่ดีเราก็ไม่คบเข้าใจปะ คนไหนไม่ดีเราก็ตีตัวออกห่างออกห่างจากสิ่งไม่ดีเข้าใจปะ โตๆกันแล้ว ไม่ใช่สิ่งไม่ดี เรายังอยากกินอาหารที่อร่อยและดีและสะอาดและปลอดภัยเลยเนี่ยอย่างเนี้ยสะอาดปลอดภัยแต่เค็มไม่หน่อยกูขอโทษ กูมีฝีมือแค่นี้จริงๆ ขอพัฒนาหน่อย เนี่ยเรายังอยากกินอาหารที่อร่อยสะอาดและดีดีต่อสุขภาพร่างกายเราเนี่ยไม่งั้นจะไม่ทำผัดผักกินอ่ะ เหมือนกัน เหมือนกันคนข้างนอกอ่ะ นอกมันจะไม่เหมือนกันเพราะเราอยู่ในบ้านควบคุมได้อ่ะแต่อยู่ข้างนอกอ่ะ เราไม่รู้ว่าเขาเป็นไง บางคนบางคนคิดถึงแต่ตัวเองคนบางคนคิดถึงแต่เพื่อนฝูงตัวเอง มีนะทำดีกับเพื่อนทำดีกับครอบครัวทำดีกับแฟนกับลูกทำดีกับครอบครัวทำดีกับเพื่อนในแก๊งนี้ วงกลมนี้คือคนที่คุณเกรงใจและทำตัวดีแต่วงกลมใหญ่ทั้งทั้งทั้งจังหวัดทั้งกรุงเทพทั้งจังหวัด กูจะทำเหี้ยใส่ทุกคน กูจะทำดีแค่วงกลมเนี่ยที่เหลือกูจะเหี้ยใส่ทุกคนกูไม่สนกูไม่แคร์ มีนะ เพราะเราไม่ใช่เป็นครอบครัวเขา โจรยังรักโจรยังแม้แต่คนเป็นโจรยังรักพ่อรักแม่เลย แต่ไปทำกับคนอื่นเพราะว่า มันไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่เราคนบางคนเขาไม่มีสามัญสำนึกที่ดีเข้าใจปะ เข้าใจปะเราอย่าเป็นคนไม่ดีแบบนั้น เข้าใจปะดูหน้าไม่รู้ใจเลือกคบคนคบดีๆคนดีๆอ่ะเขาจะพูดพาเราไปสิ่งที่ดีๆแล้วคนไม่ดีอ่ะก็จะพาเราไปสิ่งที่ไม่ดีเข้าใจปะเหมือนกัน เหมือนกันผู้หญิงเลือกผู้ชายอ่ะ เนี่ยผู้หญิงอยากได้ผู้ชายดีๆเลยเออผู้ชายดีๆช่วยทำมาหากินอยู่แล้วมีความสุขรักเรามันมีใครวะหาผู้ชายมาใช่ป่ะแล้วแม่งหนีไปกินเหล้าทุกวันไม่รักกูเลยไม่อยู่กูเลย แม่งหนีไปกินเหล้าทุกวันไม่รักกูไม่ออซอกูไม่เอาใจกู แม่งหนีไปกินเหล้าแล้วแม่งไปมั่วผู้หญิงเอามาทำไมเป็นปัญหาจริงป่ะเราก็ผู้หญิงก็อยากได้ผู้ชายดีๆเราก็อยากได้อะไรดีๆทุกคนก็อยากได้อะไรดีๆแต่ผู้หญิงอะไรดีๆแน่นอนในโลกเราอ่ะเอาแค่จังหวัดกรุงเทพก็พอ ยังมีเรื่องดีและเรื่องไม่ดีปนกันเลย เรื่องมาเรื่องก็เป็นปัญหาเห็นปะ เห็นปะเยอะแยะ ดูหน้าไม่รู้ใจเข้าใจปะดูใครให้ดูนานๆดูช้างให้ดูหางดูคนให้ดูระยะทางว่าเขาดีเสมอต้นเสมอปลายหรือเปล่านะ เหลี่ยมมาเหลี่ยมกลับไม่โกงกันเข้าใจป่ะวัยรุ่น โอเค จะหมดละปิดท้ายด้วยไข่เจียวอร่อย ขอนอกเรื่องนิดนึง ผู้หญิงที่ชอบอ่ะ ขอนอกเรื่องนิดนึงให้เขียวดูแล้วกันเรื่องสุดท้ายละ อาหารก็โอเค เค็ม ผู้หญิงที่ชอบอ่ะ เขาน่ารักเขาเพิ่งเลิกกับผัวใช่ป่ะอืม เขาก็น่ารักดีใช่ป่ะแต่ติดปัญหาตรงที่ แกไม่รู้ว่าจะจัดเวลาคบกับเขาไงป่ะแกลองคิดดู แกลองมานั่งคิดดู ถ้าคบเขาแล้วอ่ะ มันจะเกิดปัญหาตามมาในอนาคต ใช่ กับผู้หญิงมีคนนี้ ถ้าคบแล้วอ่ะจะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตเยอะหน่อย เยอะหน่อย แต่อีกคนนึงคบแล้วอ่ะ ปัญหาจะน้อยหน่อยเข้าใจป่ะ ปัญหาจะน้อยหน่อยเข้าใจป่ะผู้หญิงเหรออืม แกก็ลองแบบมาชั่งน้ำหนักดูคนเนี้ยอยู่ไกลนิดนึงแต่ก็เดินทางได้คนเนี้ยอยู่ใกล้ๆแต่ว่า คบแล้วจะเกิดปัญหาตามมาในอนาคตอะไรอย่างแกก็ลองคิดดู เช่นพวก เขาก็รักกันนะแต่ว่านิสัยนู่นนี่นั่นอะไร แกลองคิดดูปัญหาเนี่ยมันเยอะกว่านะ แต่กับคนเนี้ยปัญหามันน้อยกว่า เข้าใจป่ะ ไอ้รักมันก็รักแหละ แต่พอเจอปัญหาบางทีคนเรามันก็ อาจจะหมดรักก็ได้นะแกลองคิดดู บางทีคนเนี้ยเราก็รู้จักกันมานานนะแต่มันจะมีปัญหาตามมาใช่ป่ะ ใช่เรื่องเงินเรื่องทองใช่ไหมใช่ เรื่องหมาม้าด้วยใช่ไหมใช่แต่ถ้าเกิดเอาคนเนี้ย ปัญหากับหมาม้าจะเบาลงเยอะเลย เข้าใจป่ะแกก็ลองคิดดูว่าแบบ บางที แกก็ต้องตัดใจบางครั้งเราก็ต้องไปรักอีกคนหนึ่งเพราะว่า ที่แกก็ชอบเขาละแต่บางทีแกเข้าใจป่ะ ความชอบเนอะ ความชอบคือความชอบแต่ประเด็นคือ เราไม่สามารถเอาเขาได้ถึงใจเขาเราจะรักเขาแค่ไหน เข้าใจป่ะ เราต้องไปเลือกคนที่ เราคิดว่า เหมาะสมกว่า เฮ้ยคนนี้โอเคกว่าสุดท้าย เราเราก็อยู่ในลูปเดิมนะ เราก็ต้องเลือกคนที่ ไม่มีใคร perfect คนที่อยู่กับเราโอเคที่สุด ใช่โอเคก็คือปัญหาน้อย ก็จะแบบ เราไม่ใช่ทั้งหมด บางทีที่ดี ที่การที่อยู่คนเดียวใช่ไหม ถ้ามีเขาแล้วอาจจะมีปัญหาก็รักก็คือรักแหละแต่ว่า มีปัญหาคนเดียวก็ก็ได้ จริงสบายใจกว่า ไม่ใช่ว่าเราไม่รักนะ แต่ถ้ารักแล้วมีปัญหาเดี๋ยวเลยจริง บางครั้งอาจจะเจ็บบางทีการ การไม่มีปัญหาไม่เฉย ได้ ไอ้มันไม่พอ ไม่เป็นไร เราก็ ยังไงแค่ ดีกับเขาเว้ยขอบคุณนะ ที่มีผู้ชายมาดูแลเกิดแทนเราขอบคุณนะ เดี๋ยวก็ไปดีนะเราก็เหมือนกันเราจะได้เจอเริ่มต้นใหม่ บางครั้งเราต้องยอมเจ็บแต่จบยอมบ้าง ยอมหน้าเหตุบ้างยอมบ้างที่จะได้ มันปัญหามันจบไปเนี่ยจบที่เส้นทางเนี่ย แล้วเขาก็จะไปตามทางเขาแล้วเราก็จะได้ใช้ชีวิตต่อได้เพราะเรารักได้เราก็เปลี่ยนเป็นรักเนี่ยน้องสาว เราก็จะได้เริ่มต้นใหม่รักคนที่เรารักจริงๆได้ดีไหม Someone with you that that who loves you with no talk, especially about the money and master about my master. อ่ะคือสอบ เอากู